สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมง ทักษะภาษาไทยนะคะครูกุ้งจะ มาพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ครูกุ้งแจกเด็กๆไปนะคะ ให้เด็กๆเอาใบงานแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ มาดูกันเลย วันนี้ครูกุ้งจะพาเด็กๆทำ ใบงานเรื่องของสระอัวนะคะ เรื่องของสระอัวเด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยนะคะ ใบงานที่ครูกุ้งแจกไปนะคะ เราจะมาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ แบบฝึกหัดการเขียนสะกดคำสระอัวนะคะคำชี้แจง เขียนสะกดคำที่ผสมด้วยสระอัวนะคะ แล้วฝึกอ่าน ข้อที่1หัว คำว่าหัวเวลาเราอ่านสะกดคำนะคะ เราต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนนะคะ หออัว หัว นะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าทั่วคำนี้อ่านว่าทั่วนะคะ เวลาเราอ่านสะกดคำเด็กๆสังเกตนะคะ ระหว่างคำว่าหัวกับคำว่าทั่ว มันแตกต่างกัน คำว่าหัวไม่มีวรรณยุกต์ส่วนคำว่าทั่วมีวรรณยุกต์เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะคำที่มีวรรณยุกต์เราจะเขียนอย่างไรเราจะอ่านยังไงนะคะ ทออัวทัวไม้เอกทั่วนะคะทออัวทัว ไม้เอกทั่วนะคะ จะแตกต่างกันตรงที่เราจะต้องเขียนและอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ไปด้วยนะคะ และครูกุ้งขอ อธิบายให้เด็กนะคะ เพิ่มความเข้าใจให้เด็กๆนะคะคำที่มีวรรณยุกต์อ่ะ เราเนี่ยเมื่อเราเขียนคำนี้ คำว่าทัวเนี่ยทออัวทัว เราเขียนเพียงแค่คำเดียวนะคะ เราเขียนเพียงแค่คำเดียว เราก็อ่านคำเดียวนะคะครูกุ้งเห็นเด็กๆบางคนนะคะ จะอ่านแบบนี้ค่ะลูก ทออัวทัว ทัวไม้เอกทั่ว ซึ่งเด็กๆจะออกคำนี้ จะออกเสียงคำนี้2ครั้งนะคะ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เด็กๆเห็นอยู่แล้วว่ามันมีอยู่เพียงแค่คำเดียว เด็กๆก็อ่านออกเสียงคำเดียวนะคะ ไม่ต้องไปอ่านคำนี้ซ้ำ มันมีอยู่คำเดียวเราก็อ่านคำเดียวนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านสองคำ ก็หมายความว่าเด็กๆต้องเขียนคำนี้ ซ้ำอีกคำหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นว่ามันมีอยู่คำเดียว เด็กๆก็อ่านคำเดียวนะ เด็กๆไม่ต้องไปอ่านซ้ำ2ครั้งนะคะ ต่อไปคำที่3นวดสะกดยังไงคะ นอ อัว ดอ นวดนะคะคำนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ต่อมาแต่คำนี้มีตัวสะกดด้วยนะคะจะไม่ปรากฏรูปไม้หันอากาศนะคะจะปรากฏรูปเพียงแค่วอแหวนตัวเดียวนะคะต่อมาข้อที่4คำว่าดวงสะกดยังไงคะดอ อัว งอ ดวง เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่5คำว่าสวย สะกดยังไงคะสอ อัว ยอ สวย ต่อไปข้อที่6คำว่าถั่ว สะกดยังไงคะ ถอ อัว ถัว ไม้เอกถั่ว เห็นไหมคะครูกุ้งก็จะอ่านคำนี้เพียงแค่ ครั้งเดียวนะคะถออัว ถัว ไม้เอกถั่วถ้าเด็กๆอ่าน2ครั้งเด็กๆก็ต้องเขียนคำนี้2ครั้ง ในเมื่อเด็กๆเขียนคำนี้เพียงแค่ครั้งเดียวเด็กๆก็จะต้องอ่านเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะอย่าอ่าน2ครั้งนะคะ ต่อไป นะคะเป็นการต่อมาจาก สไลด์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ต้องทำเหมือนกันอันนี้ข้อ6ครูกุ้งก๊อปมาซ้ำนะคะ ถั่วก็สะกดเหมือนกันทออัวถั่วไม้เอกถั่วนะคะ ต่อไป ข้อ7หลวม คำว่าหลวมเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ คำนี้เป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านสะกดคำเราต้องอ่านพยัญชนะต้น2ตัวควบกันคู่กันนะคะ หอลออัวมอหลวมนะคะ ต่อไปคำว่าป่วยนี่เป็นคำที่มีวรรณยุกต์อีกแล้วนะคะ เราจะอ่านยังไงปออัวยอป่วยไม้เอกป่วยนะคะครูกุ้งอ่านคำนี้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ต่อไป ข้อที่9คำว่าล้วงสะกดยังไง ลออัวงอลวง ไม้โทหลวงนะคะมีวรรณยุกต์อีกแล้วนะคะครูกุ้งก็อ่านคำนี้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะเด็กๆก็ต้องอ่านครั้งเดียวนะ ต่อไปข้อที่10บวชนะคะคำว่าบวชตัวนี้เด็กๆอาจจะงงว่าทำไมถึงไม่สะกดด้วยชอช้างแต่ทำไมถึงมาสะกดด้วยดอเด็กนะคะเด็กๆคะคำว่าบวชตัวนี้นะคะจะใช้ กับบวชทำกล้วยบวชชี บวชฟักทอง ที่เป็นอาหารนะคะนะจะใช้คำนี้แต่ถ้าบวชชอช้างจะใช้กับการบวชพระบวชเณรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ออกเสียงเหมือนกันนะคะอ่านออกเสียงเหมือนกันสะกดด้วยดอเด็กสะกดด้วยชอช้างก็อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่การนำไปใช้นะคะความหมายของคำไม่เหมือนกัน คำว่าบวชตัวนี้สะกดว่ายังไงบออัวดอ บวชนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันหลังครูกุ้งจะให้เด็กๆแต่งประโยคนะคะ ถ้าเด็กๆแต่งประโยคแล้วเด็กๆจะรู้จักการใช้คำมากขึ้นนะคะ ต่อไป คำชี้แจงให้เขียนคำจาก การอ่านสะกดคำ ครูกุ้งเขียนสะกดคำมาให้เด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนคำที่ถูกต้อง อย่างเช่นข้อที่1ครูกุ้งให้คำว่า อ อวนอวนไม้โทอ่านว่าอะไรคะอ อวนอวน ไม้โท เติมไม้โทลงไปอ่านว่า อ้วน นะคะต่อไปข้อที่2กรออัวดอกรวดนะคะคำนี้เป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเราจะเขียนยังไงกรออัวดอกรวดนะคะต้องเอาพยัญชนะต้นขึ้นก่อนสระอัวตามด้วยพยัญชนะต้น สระอัวตามหลังพยัญชนะต้นแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะคะต่อไปข้อที่3รออัว รัว ไม้โท อ่านว่าอะไรคะ รออัวรัว ไม้โท รั้วนะคะรั้วบ้านเรานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4อ่านว่าปลออัวกอปลวกนะคะปลออัวกอปลวก ต่อไปข้อที่5กลออัวยอกลวย ไม้โทอ่านว่าอะไรคะ กล้วยนะคะ ต่อไปข้อที่6ตรออัว จอ อ่านว่าอะไรคะ ตรออัวจอ ตรวจนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อนี้นะคะก็บอกว่าให้นักเรียน นำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะคะคำที่ครูกุ้ง ทำไว้ให้เด็กๆนะคะ คำแรกคือคำว่ารวย ชวนสวยกล้วยตวงบวมบวกนะคะเด็กๆจะต้องมาดูประโยคของแต่ละข้อก่อนนะคะว่าเด็กๆจะเลือกคำไหนมาเติมนะคะอย่างเช่นข้อที่1แม่กำลังจุดจุดจุด ข้าวสารเด็กๆจะเติมคำว่าอะไรลงไป นะคะเด็กๆก็ต้อง ไปเลือกคำจากด้านบนนะคะ จากคำจากกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมาเติมนะคะแม่กำลังจุดจุดจุดข้าวสารข้าวสารเวลาเราจะ ตักใส่หม้อหุงข้าวเนี่ยนะคะเราจะใช้วิธีการอะไรนะคะใช้วิธีการอะไรคะ การ ตวงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตนะคำว่าตวงผ่านไปแล้วเราขีดออกได้เลยค่ะลูกขีดออกเลยเหมือนครูกุ้งขีดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่2พี่สาวแต่งงานกับคนจุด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 มาก เลือกคำไหนมาเติมคะ รวยชวนสวยกล้วย บวมมากนะคะ ข้อนี้เลือกคำว่าอะไรมาเติมคะ เลือกคำว่ารวยนะคะพี่สาวแต่งงานกับคนที่รวยมากเราก็ขีดออกนะคะ ต่อไปข้อที่3พ่อกับแม่จุดจุดจุดลูกไปเที่ยวทะเลนะคะพ่อกับแม่ทำอะไร ชวนสวยกล้วยบวมบวก เราจะเลือกคำไหนมาเติมเติมตรงนี้แล้วทำให้ประโยคมีใจความที่สมบูรณ์นะคะ ที่สุดนะคะเลือกคำว่า ชวนนะคะเลือกคำว่าชวนมาเติม คุณพ่อคุณแม่ชวนลูกไปเที่ยวทะเลนะคะต่อมาข้อที่4น้องเปรมจุดจุดจุดเลขเก่งมาก น้องเปรมทำอะไรกับเลขเก่งมากนะคะน้องเปรมสวยเลขน้องเปรมกล้วยเลข น้องเปรมบวมเลขน้องเปรมบวกเลขเพราะฉะนั้นข้อนี้เติมคำว่าน้องเปรมบวกเลขนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่5พี่แก้วโดนผึ้งต่อย พี่แก้วโดนผึ้งต่อยจนหน้า เป็นอะไรคะ จนหน้าเป็น บวมนะคะจนหน้าบวมนะคะ ต่อมาข้อที่6นะคะ ข้อที่6วันนี้แม่แต่งตัวจุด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 เป็นยังไงคะคุณแม่แต่งตัววันนี้เป็นยังไงเอ่ยสวยกับกล้วยเลือกคำไหน เลือกคำว่าสวย นะคะ แต่ถ้าเด็กๆไปเติมว่าวันนี้คุณแม่แต่งตัวกล้วยมากไม่ถูกนะคะคุณแม่จะโกรธเอานะคะลูก ต่อไปข้อที่7นะคะ สายใจชอบกินอะไรคะเมื่อกี้ครูกุ้งพูดไปแล้ว จุดจุดจุดบวชชีนะคะ เหลือเพียงแค่คำเดียวคือคำว่า กล้วยนั่นเองนะคะเด็กๆก็เติมคำว่ากล้วยลงไปนะคะเด็กๆคะครูกุ้งมี ข้อที่ผิดเนาะ ครูกุ้ง เพิ่งเห็นนะคะตอนขอโทษที เพราะว่าตอนที่ครูกุ้งตรวจครูกุ้งว่า ครูกุ้งไม่เห็นนะ คือคำนี้ลูก ข้อที่5นะคะเห็นไหมคะคำนี้ นะคะข้อที่5คำนี้พี่แก้วโดนผึ้งต่อย ตนหน้าบวม ให้เด็กๆแก้จากต่อเต่าตัวเนี้ยนะคะเป็นคำว่าจน นะคะจนหน้าบวม พี่แก้วโดนผึ้งต่อย จนหน้าบวมนะคะเด็กๆเอาดินสอขีดออกเลยนะคะแล้วก็เขียนคำว่าจนข้างบนแบบนี้เหมือนครูกุ้งเขียนนะคะเดี๋ยวครูกุ้งเขียนให้ดูใหม่โอเคนะ คำนี้ลูกคำนี้ผิดนะคะ ให้เด็กๆเขียนขีดเด็กๆขีดออกเลยนะคะขีดคำนี้ออกขีดคำว่าตนเนี่ยนะคะให้เด็กๆเขียนคำว่าจนลงไป แก้จากต่อเต่าเป็นจอจาน นะคะ แก้จากต่อเต่าเป็นจอจานนอนหนูไม่ต้องแก้ค่ะลูก แก้จากต่อเต่าเป็นจอจานนะโอเคนะคะ ต่อไป ข้อนี้ คำชี้แจงให้นักเรียนเรียงคำเป็นประโยคให้ถูกต้อง โดยทำไมถึงต้องเรียงคะเพราะครูกุ้งอ่ะ ไม่รู้จะเขียนอะไรเขียนไม่ถูกครูกุ้งก็เลยเขียนมั่วมาแบบเนี้ยนะคะครูกุ้งเขียนมั่วมา สลับคำมั่วไปหมดเลยครูกุ้งก็เลยมาให้เด็กๆช่วยครูกุ้งในการเลือกคำมาเรียงใหม่นะคะให้ประโยคให้คำแต่ละข้อเนี่ยมันมาเรียงกันใหม่แล้วให้มันเป็นประโยคที่ถูกต้องและมีใจความนะคะอย่างเช่นข้อที่1ถือขวดน้องนม ครูกุ้งเรียงมั่วไปหมดเลยนะคะเด็กๆมาช่วยครูกุ้งเรียงใหม่จะเรียงคำว่าอะไรขึ้นก่อนนะคะ จะเรียงว่าอะไรประโยคนี้ น้องถือขวดนมได้ไหม น้องถือขวดนมนะคะ ต่อไปข้อที่2ปิติเสื้อวันนี้ใหม่สวมนะคะเราจะเติมคำว่าอะไรก่อนเราจะเอาคำว่าอะไรขึ้นก่อน วันนี้ ปิติ สวม เสื้อ ใหม่ได้ไหมคะ ได้นะคะวันนี้ปิติสวมเสื้อใหม่นะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2ข้อที่โทษทีค่ะข้อที่3นะคะ ข้อที่3สวน หญ้า สวนหญ้าในตัดพ่อนะคะเด็กๆจะเรียงคำว่าอะไรสวนหญ้าในตัดพ่อ เรียงคำว่าอะไรขึ้นก่อนคะเอาคำไหนขึ้นก่อนเอ่ย พ่อ ตัด หญ้าใน สวนได้ไหมคะ ได้ไหมคะมาดูกัน พ่อตัดหญ้าในสวนนะคะ ข้อ4ป้าแก้หัวกินยาปวดนะคะครูกุ้งเรียงสลับกันหมดเลย ไม่เป็นประโยคเลยนะคะให้เด็กๆเรียงใหม่นะเรียงอะไร ป้า กินยา แก้ ปวด หัว ใช่ไหมเอ่ยมาดูกัน ป้ากินยาแก้ปวดหัวนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ ข้อที่5สวนครัว ผักชอบแม่ปลูกนะคะเราจะเรียงยังไง แม่ ชอบ ปลูก ผัก สวนครัวใช่ไหมมาดูกัน แม่ชอบปลูกผักสวนครัวนะคะต่อไปข้อที่6นะคะ จับงวงใช้ใบบัวพู่กัน มันคืออะไรอะลูกประโยคนี้ยากจัง เราจะต้องอ่านว่าอะไร ใบบัว ใช้ งวง จับ พู่กันนะคะใบบัวใช้งวงจับพู่กัน ต่อไปข้อที่7นะคะข้อที่7วัว รั้วถั่วกินริมแม่นะคะเราจะใช้คำไหนขึ้นก่อนนะคะเราลองใช้คำว่าแม่ขึ้นก่อนนะแม่ วัว กิน ถั่ว ริม รั้ว ได้ไหมคะ ได้นะคะ แต่เด็กๆคะ ถ้าประโยคไหนข้อไหนที่เด็กๆคิดว่า เด็กๆเห็นแตกต่างจากครูกุ้งนะคะ เด็กๆก็ลอง เขียนแล้วก็ลองอ่านดูนะคะ แล้วก็ทบทวนดูว่ามันจะเป็นประโยคที่มีใจความที่สมบูรณ์ถูกต้องไหมนะคะ ถ้าเป็นประโยคใจความที่ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปได้นะคะ ถ้าครูกุ้งเอามาตรวจนะคะ แล้วครูกุ้งเห็นว่าได้ครูกุ้งก็จะให้คะแนนลงไปนะคะ เด็กๆเขียนตามครูกุ้งได้เลยนะคะ หรือใครที่ ทำเองแล้วก็มาดูตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะคะ ว่าเราทำถูกต้องไหม เด็กๆคะครูกุ้งอยากจะให้เด็กๆฝึกตรวจสอบงานของตัวเองนะคะครูกุ้งเห็นไหมครูกุ้งตรวจสอบงานครูกุ้งยังผิดพลาดเลยนะคะ เด็กๆลองมาตรวจสอบงานของตัวเองนะคะ ในเมื่อเด็กๆทำไปแล้ว เด็กๆลองมาอ่านทบทวนดูว่าเด็กๆเขียนถูกต้องหรือไม่นะคะ ใส่วรรณยุกต์ใส่ไม้เอกไม้โทนะคะ สระสระอุสระโอถูกต้องตามตำแหน่งไหมนะคะ หรือว่าเด็กๆลืมไปหรือยังว่าสระต้องใส่ตรงไหน ต้อง สระที่อยู่ข้างบนเราต้องใส่ตรงไหน ต้องใส่ขาหน้าหรือขาหลัง สระที่อยู่ด้านล่างจะต้องใส่ขาหน้าหรือขาหลัง ถ้าเด็กๆใส่ผิดนะคะ ความหมายของคำหรือคำนั้นมันก็จะผิดไปเลยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้ครูกุ้งเฉลยใบงานเรื่องของสระอัวนะคะ แต่สระอัวเนี่ยเราเรียนผ่านไปแล้ว ครูกุ้งเอาใบงานมาให้เด็กๆทำเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ครูกุ้งเลือกเอามาสระที่มันเป็นเรื่องของสระตัวที่ยากๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าสระอัวเด็กๆจะชอบจำสับสนกับ คำที่มี วอแหวนเป็นพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูดีๆนะคะ แล้วก็อ่านสะกดคำให้เก่งๆ วิธีการทำแบบฝึกหัดก็คือการอ่านโดยรวมก่อนนะคะ แล้วก็มาอ่านทบทวน ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจนะคะ ให้เด็กๆกลับไปอ่านคำสั่งใหม่ กลับไปอ่านโจทย์ใหม่ อ่านจนกว่าเราจะเข้าใจ และที่สำคัญนะคะ อันนี้ ฝากไว้เป็นการทำข้อสอบด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดอะไรก็ตามนะคะ อ่านคำสั่งห้ามอ่านข้ามคำและห้ามอ่านเพิ่มคำ ถ้าเด็กๆอ่านข้ามคำอ่านเพิ่มคำ ความหมาย ของคำถามความหมายของคำตอบก็จะทำอะไรคะ เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นครูกุ้งอยากให้เด็กๆ มีความรอบคอบในการทำแบบฝึกหัดในการทำข้อสอบนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงทักษะสัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลยสระแบบฝึกหัดสระอะไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆคอยติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งไปแล้ว สวัสดีค่ะ